สวัสดีสื่อมวลชนและประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับตามที่ฝ่ายกัมพูชาได้เปิดฉากยิงต่อฝ่ายไทยเมื่อเวลา14นาฬิกาที่ผ่านมาส่งผลให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บจำนวน2นายซึ่งปัจจุบันกำลังพลทั้ง2นายได้ถูกส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสุรินและโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วขณะนี้แพทย์อยู่ระหว่างให้การดูแลอย่างใกล้ชิด จากการตรวจสอบบาดแผลขั้นต้นคาดว่าอาจถูกยิงโดยปืนซุ่มยิงมีเจตนาเอาชีวิตและต่อมาเมื่อเวลา20นาฬิกาฝ่ายกัมพูชาได้ใช้อาวุธปืนเล็กยิงต่อกำลังของกองพันฐานราบที่13ในพื้นที่ภูผาเหล็กอำเภอกันทลักษ์จังหวัดศรีสะเกษฝ่ายเราปลอดภัยนอกจากนั้นยังตรวจพบการเคลื่อนย้ายจรวดหลายลำกล้อง r m 7 0ของฝ่ายกัมพูชา เข้ามาในพื้นที่อำเภอจอมกระสานจังหวัดพระวิหารรวมทั้งตรวจพบการอพยพประชาชนกัมพูชาออกจากแนวชายแดนกองทัพภาคที่สองจะดําเนินการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพิ่มระดับการเฝ้าระวังและดําเนินการทุกมาตรการเพื่อปกป้องความมั่นคงปลอดภัยของประชาชนและอธิปไตยของประเทศอย่างเต็มกําลังขอความร่วมมือให้ประชาชนติดตามข้อมูลจากหน่วยงานทางการเป็นหลัก และขอยืนยันว่ากองทัพภาคที่สองจะยังคงปฏิบัติภารกิจในการดูแลชายแดนด้วยความรอบคอบเข้มแข็งและมุ่งมั่นรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงของชาติเป็นสำคัญขอบพระคุณครับ